ใช้ก็คือใช้เท้าเดินนี่แหละ นะ พาผู้ชมไปชมนะครับ นี่นะครับ พาผู้ชมไปชมอันนี้บันไดก็คือประมาณสัก2,400 กว่าขั้น นะโดยรอบนะครับ เนี่ยพาผู้ชมเขามี นาคด้วยนะ พญานาคนี่แหละครับตรงนี้เป็นป่าช้าที่เขาทำป่าช้าเก่าหรือที่ที่เก็บอัฐิเก่านะท่านผู้ชมจะเห็นบรรยากาศไหมครับ นะครับ ตรงนี้เขาเรียกเขาน้อย เดินมาก็ได้เหนื่อยนะได้เหนื่อยเหมือนกัน นะเขาน้อยก็คือ แต่ไม่ติดปากคนแล้วล่ะแต่ก่อนเขาเรียกอยู่ชาวบ้านเขาเรียกเขาบอกเขาน้อยเนี่ยรู้กันเลยเป็นที่มาที่นี่ นะครับจะมีเขาน้อยอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีกุฏิหลวงปู่นะครับ มีกุฏิหลวงปู่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ เขาจะไว้บนนี้แต่กุฏิอ่ะ เก่าแก่น่าจะรื้อไปแล้วล่ะนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านบนที่วัดหลวงพ่อทบ หรือวัดชนแดนนะครับหรืออย่างหนึ่งวัด พระบาทนะครับ เรียกทีทำไมพระบาทก็คือว่ามีรอยพระบาทที่หลวงปู่เขาเอามา นี่ครับหลวงปู่ทบท่านอยู่ท่านบูรณะท่านสร้างไว้ นะครับ เช้าๆออกกำลังกายให้ผู้ชมมาดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์นะครับอิทธิฤทธิ์ต่างๆนะครับตอนนี้อยู่จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ แต่อยู่ที่อำเภอชนแดนนะตรงเนี้ยมองดูมันไม่สูงนะ มองดูไม่สูงแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ เดินขึ้นมาแล้วจะรู้ว่าสูงฮะ ว่าตัวนาคนี่ยาวมากเลย นะครับ ไม่มีการต่อเลยนะท่อนเดียวจบเลยฮะ ทำได้สวยจริงนะฮะสมบูรณ์แบบ นี่แหละครับที่หลวงปู่โซบท่านอยู่ ท่านก็แข็งแรงท่านก็จะขึ้นมาบนเขาเนี่ยนะครับ มาพักที่นี่ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดี ยุคคนที่สมัยก่อนที่ บูชาวัตถุมงคลของปู่ทบไปเนี่ยในยุคนั้นเนี่ย ก็ต้องรุ่นราวอายุ ใกล้เคียงกับหลวงปู่แหละ ใจเย็นนะผู้ชมนะใกล้จะถึงรอยพระบาทแล้วครับที่หลวงปู่ทบ ท่านดูแลนะครับ น้อยคนครับที่จะได้ขึ้นมานะ เนี่ยเป็นเขาดีๆนี่นะฮะ นี่แหละครับ ใกล้ถึงแล้วครับที่แดนศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ นมัสการครับหลวงพ่อ นี่แหละครับรอยพระบาท หรือวัดพระบาทนะครับที่หลวงปู่ทบ ท่านดูแลแล้วก็ นี่นะ ท่านผู้ชมชมได้เลยว่าเขาก่อสร้างกันประมาณไหน นะครับเขาก็เลยมาสร้าง แบบเหมือนดกครอบไปทีหนึ่ง นี่แหละเขาน้อยแต่เดิมนะครับเขาเรียกเขาน้อย ไม่มีทางรถขึ้นมานะนอกจากเดินอย่างเดียว เพราะทางขึ้นได้ทางนี้นะฮะ นี่ครับรอยพระบาทที่อันศักดิ์สิทธิ์ของ หลวงปู่ทบที่ท่าน ดูแลอยู่สมัยท่าน มีชีวิตอยู่นะผมเลยให้ผู้ชมได้ชม นะ ขึ้นไปดูด้วยกันเลยครับ ผมก็ไม่เคยขึ้นมาเหมือนกัน นะถ้าผู้ชมขึ้นมาหรือเคยขึ้นมาเป็นรอยพระบาทที่เขาหลวงปู่ทบมาสมัยที่ท่านอยู่นะ ท่านก็นำมา ให้คนกราบไหว้ นี่แหละครับเพื่อจะ เห็นโชคเห็นลาภ เนาะ จริงๆก็ไม่น่าจะเอาดอกไม้มาวางเนาะ นะ มันก็เลยไม่สะอาดตา ถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่หรือดูแลนี่ผมเก็บออกแล้วครับ ถ้าเราเก็บออกมันจะผิดไหม นะครับอันนี้คือรอยพระบาท ที่หลวงปู่ทบสมัยท่านอยู่ท่านเอามาไว้ที่นี่ นะบนยอดเขาเพื่อจะ สักการะบูชานะครับตอนนี้ท่านผู้ชมชมอยู่ที่วัดชนแดนนะครับ มันไม่สวยไม่งามนะ อนุญาตนะที่จริง เอาไว้งี้ก็ได้นะไว้นอกเนี่ยจะดีฝ่าไหม นะฮะแต่ไว้งี้มัน ไปทับรอยองค์ท่านนะประทับท่านนะครับมันก็ดูไม่ดี นะครับ ดูไม่ดีไม่ว่านะมันไม่ดีเลยดีกว่าอย่างนี้สรุป มีหยอดไข่ด้วยนะ ทำบุญ นะครับร่วมทำบุญกันครับ สร้างวัดวาราม นะไหว้รอยพระบาทด้วยกันท่านผู้ชมนะทำบุญครับ ยังไม่มีใครมาจับไข่ขอโชคนะใกล้หวยออกแล้วผู้ชมผมก็ไม่เคยมาที่นี่สักทีนะฮะวันนี้ถือโอกาสดีพาผู้ชมมาที่นี่แล้วก็ขออนุญาตผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวล้วงประเด็นนี้เลยแล้ว นะครับ ไอ้ทองคำเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมากจะไม่มีใครขึ้นมาขอเลขที่นี่หรอกครับ88เลยฮะ จบเลยม้วนเดียว แต่ขออีกตัวนึงนะ ขออีกตัวนี้ลงไปแล้วกัน21ใช่ไหมเนี่ย21ผู้ชมนะครับ 88 กับ 21 นะผมล้วงมาได้ที่พระบาทหลวงปู่ทบอำเภอชนแดนนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยท่านผู้ชมนะนี่รอยพระพุทธบาทที่เรา ผมไปล้วงในเนี้ยนะท่านผู้ชมเห็นไหม ล้วงโชคล้วงลาภล้วง ความรวย นะครับ มันยังไม่ลงเลยอ่ะ เดี๋ยวแย่ไม่ลงกันนะ จบลงมาแล้ว อยากให้เขาไหว้อย่างนี้นะครับไหว้อย่างนี้ครับไว้ข้างล่างเนี่ยฮะไว้ข้างล่างเนี่ยฮะเป็นแบบอย่างอย่าไปไหว้ตามเขานะถ้าใครไปไหว้ที่ไหนอย่าไปไหว้อย่างนี้ฮะ มันทับรอยท่านนะครับทับรอยบาทท่าน นะครับ ถึงจะเป็นรอยบาทจำลองหรือรอยบาทที่เราเคารพนะรักแล้วก็นับถือนะฮะก็อย่าไปทับ ถือว่าไม่โอเคนะต้องไว้อย่างนี้บูชาอย่างนี้หรือเอาพานมาตั้ง เนาะพานมาตั้งแล้วก็ใส่ดีกว่า นี่คือบรรยากาศที่อยู่ชนแดน นะครับเนี้ย คาถาที่ไหว้ นะครับคำบูชาที่ไหว้นะครับ รอยพุทธบาทนะครับที่เขาไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ทำไมถึงเขาเอาไว้ตรงนี้ท่านผู้ชมทราบไหมเพราะมันเป็นที่สูง นะครับเป็นที่สูงแล้วก็อยู่ที่สูงในยอดเขาด้วยนะหลวงปู่ก็เลยคิดว่าเอารอยพุทธบาทที่นำมา จากไหนสักแหล่งหนึ่งแหละนะครับแล้วก็เอามาตั้งไว้ที่นี่มาไหว้ไว้ที่นี่บูชาไว้ที่นี่บนยอดเขาน้อยที่วัดพระบาทนะครับที่อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์หรือวัดหลวงปู่ทบเนี่ยเขารู้จักกันดีนะครับสายเหนียวสายมหาอุดนี่นะครับ ผู้ชมทละสังขารไปพ.ศ. 2519 แล้วล่ะ มณฑปก็ไม่มีอะไรครับมณฑปก็ง่ายๆเรียบๆเหมือนมณฑปทั่วไปที่ ครอบรอยพระพุทธบาทไว้ที่จัดสร้างมาใหม่พ.ศ. 45 นะครับพ.ศ. 4 พ.ศ. 54 เนี่ย 2554 เนี่ยเขาจัดนี่ครอบขึ้นมาใหม่ ปกติท่านจะไม่มีอะไรครอบ นะครับรอยพระบาทนี้จะไม่มีอะไรครอบแล้วนี่ก็เลยจัดนะทางอบต.เขาเลยจัดมาให้ฐานเป็นที่ครอบ ไว้นะครับให้คน กราบ เคารพบูชาในเขตของอำเภอชนแดน นะครับตรงนี้นะฮะรอยพุทธบาทที่วัดหลวงปู่ทบหรือเรียกกันทีวัด พระพุทธบาทนะ ที่เรียกกันเป็นทางการคือวัดพุทธบาทจริงๆแล้วเขาเรียกวัดชนแดนเนี่ยนะท่านผู้ชมนะก็เลยเป็นอย่างนี้เป็นที่มาแห่งวัดพระพุทธบาทนะความหมายวัดพระพุทธบาทก็คือมีรอยพระบาทที่เอาไว้บนนี้นะครับถึงได้เรียกตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ผมพาผู้ชมมาชม โดยรอบต่อนะครับความหมายเราเข้าใจความหมายแล้วทำไมที่ชนแดนเนี่ยเขาไม่เรียกวัดชนแดนนะครับเขาเรียกวัดพระพุทธบาทนะครับก็คือนี่แหละมีรอยพระพุทธบาทอยู่ด้านบน เดี๋ยวบนเขาน้อยเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็เลย ท่านเอามาเลยก็ทำต่อเนื่องกันมาถึงปัจจุบันนี้ นี่หลวงปู่ละสังขารไป ก็ประมาณหลายสิบปีแล้วล่ะ นะนับไป มันมีนกมาอยู่ อ๋อ บูชาพระ นี่เป็นเขา ลูกน้อยๆลูกเล็กๆนี่แหละ นะครับที่อยู่บนยอดเขานะฮะก็เลยเรียกวัด พระพุทธบาทนะครับท่านผู้ชมนี่มีมณฑปครอบนะท่านสร้าง เนี่ยฮะเรียกเขาน้อยเขาสร้างเมื่อปี54เนี่ยนะครับ ผมว่าจำวัดบนนี้เลยหรือขึ้นลงเนี่ย ขึ้นลงนะโอ้โหแข็งแรงนะ ผมเดินยัง เขาท่าเลยนะคิดว่ามันไม่ไกลนะถ้ามองมาเนาะ เฮ้ยนิดเดียวอ่ะ เอาเด็กขึ้นมาจะไม่เหนื่อยไงเด็กเขามีกำลัง น้ำมันเติมตะเกียง
ปิดช่องรอยพระบาท
ครับ โอ้แก๊งมาเลยเว้ยหัวหน้าแก๊งเหรอ โอ้ มีแม่หญิงมาด้วยเว้ย โอ้มีเนนมาด้วยเนี่ย บวชไม่สึกเลยไหม ฮะ สึกป่ะ สึกโอ้ไม่ต้องสึกหรอก นี่แหละครับเป็น วัด พระพุทธบาทนะครับพุทธบาทที่หลวงปู่ทบท่านเอารอยพระพุทธบาทมาไว้บนยอดเขาน้อย นะฮะตรงนี้เขาเรียกเขาน้อยนะภาษาชาวบ้านนะครับ วัดท่านน่ะติดถนนทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะ ด้านซ้ายด้านขวาติดถนน นี่คือบรรยากาศ คำคมคายเขามีนะผู้ชมนะ สิร้างคู เหมือนงู เห็นไหมเขาเขียนแค่นี้พอไม่ต้องเขียนเยอะเข้าใจไหมฮะศิษย์ล้างครู เหมือนงูมีพิษนี่แหละ เขาจะต่อผมต่อให้แล้วตอนนั้นเขาไปต่อกันเองใครอยากต่ออะไรก็ไปต่อกันเอง นะครับท่านผู้ชมกำลังชมอยู่นี่คือรอยพระพุทธบาท นะครับที่ชนแดนวัดหลวงปู่ทบนะวัดชนแดนนี่แหละนะครับ หลวงปู่ทบเนี่ยท่านเป็นสายเกจิสายเหนียว นะครับ กับวัดถ้ำขุนเนนเนี่ยนะครับเขาไปไหนบางทีก็ไปด้วยกัน วัดถ้ำขุนเนนก็อยู่จังหวัดพิจิตรใกล้เคียงกันนี่แหละครับไม่ใกล้ไม่ไกล นะครับท่านเก็บสังขารไว้เหมือนกันนะครับท่านขุนเนน หลวงปู่ทบท่านก็เก็บสังขารไว้แต่ไว้ที่วัดช้างเผือกนะครับ เป็นวัดของท่านอีกวัดหนึ่งเหมือนกันท่านผู้ชม นี่เราลงมาไกลแล้วนะ เห็นไหมแป๊บเดียวครับ เนี่ย การที่ไหว้รอยพระพุทธบาทนะครับในตำนานเขาบอกว่าคุณจะได้บุญอานิสงส์ได้เข้าพระพุทธเจ้านะครับความหมายได้เข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้าพุทธเจ้า นะได้กราบเท้าได้กราบเนี่ยฮะเท้าที่ พระองค์ท่านนี่แหละนะครับความหมายก็คือเป็นอย่างนั้น ก็เป็นสิ่งดีเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับท่านผู้ชม แต่รอยพระบาทอะมีหลายจังหวัด แล้วก็มีหลายวัดนะท่านผู้ชมก็เลือกเอานะครับเลือกดูว่าไหนสะดวกท่านก็ไปไหว้จะไหว้ที่นี่นะครับที่ชนแดนหรือจะไหว้สระบุรีหรือจะไปไหว้ที่เขาคิชกูฏหรือจะไปไหว้ที่อินเดียหรือจะไปไหว้โอ้มีเยอะนะครับมีเยอะให้ไหว้เยอะ อันนี้ก็จะเป็นคำคมอีกนะครับ เห็นไหมเขามีคำคมสโลแกนต่างๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นคติธรรมก่อนเดินขึ้นเขา นะครับไปกราบไหว้นะครับครูบาอาจารย์ นี่คือบรรยากาศนะครับที่ผมลงมาจากด้านบนนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นนาคโบราณนะ นาคโบราณเขาจะใช้ทรงหน้าตาอย่างนี้นะผู้ชม นี่คือรอยพุทธบาทที่ชนแดนนะผู้ชมนะ นะครับบรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่เห็นที่ผม พาผู้ชมได้ชม อาคารต่างๆที่อยู่ที่นี่นะครับหรือสิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่นะฮะบางส่วนท่านก็ปรับปรุงใหม่แล้ว นะครับปรับปรุงใหม่ในเรื่องราวของ กิจกรรมต่างๆเดี๋ยวผมพาไปดู เขาเรียกว่ากุฏิหลวงพ่อกุฏิหลวงพ่อเก่านะหลวงพ่อทบเนี่ยนะครับ ไหนๆมาแล้วฮะดูให้ทั่ววัดเลยนะท่านผู้ชมนะผมจะพาไปชม ที่เขาสร้างแล้วก็มีที่เก็บไว้ยังเหลือให้ชมนะที่เป็นของหลวงพ่อเนี่ยกุฏิที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นหลวงพ่อที่อยู่นะเป็นศาลาแล้วเป็นกุฏิที่อยู่สมัยท่านอยู่ เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมเป็นร้อยนะ ครับ อายุเป็นร้อย นี่นะกุฏิเก่าท่าน นะเพราะมันก็เป็นทั้งธรรมชาตินะผุหักพังไปเรื่องปกติ เนี่ยเป็นกุฏิที่เหลืออยู่ แล้วที่เก่าที่เหลืออยู่ที่ได้เห็นอยู่ เห็นไหมเขาเรียกว่าเป็นสามเกจิดังเลยจะมีหลวงพ่อเงินนะครับหลวงปู่ทบ แล้วก็หลวงพ่อเขียน เนี่ยเป็นกุฏิเก่าท่าน เนี่ยข้างฟงข้างฝานี่ยังไม่ได้บูรณะ อันนี้ก็จะเป็นศาลาแบบเดิมที่ท่านอยู่เลย ท่านผู้ชมเห็นไหมที่ท่านอยู่หลวงปู่ทบเนี่ยฮะองค์กลางนี่นะ ท่านผู้ชมเห็นไหมองค์กลางเนี่ยเป็นหลวงปู่ทบ หลวงพ่อเขียนนะถ้ำขุนเนนเนี่ยนะครับ ก็สายเดียวกันแค่นี้คือเรียกสายเดียวกัน เนี่ยฮะเป็นกุฏิเก่าของหลวงพ่อหอระฆังยังเก่าอยู่เลย ผู้ชมเห็นไหม เนี่ยซุ้มเนี่ยของเก่าครับ เนี่ยของเก่าแก่เลยอันนี้ก็ทำใหม่นะไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยซุ้มเนี่ยแบบเนี้ยของเก่า ใช้ไม่ค่อยจะได้แล้วเอ็นซ้ายเอ็นฝานะฮะ เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นกุฏิท่าน สมัยเก่าเลยเนี่ยที่เขาอนุรักษ์ไว้เนี่ยคือมีศาลาใหญ่หลังเดียวแล้วมีกุฏิพร้อม ผู้ชม นี่คือ กุฏิหลวงพ่อทบ นี่นะฮะองค์กลางนี่แหละครับสาย สุดยอดของวัตถุมงคลเลยในยุคอันนี้เขาทำใหม่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปหลวงปู่นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม นะเขาสร้างไว้ข้างศาลานี่แหละ เนี่ยเป็นรูปหลวงปู่ทบนะครับองค์ใหญ่ หลวงปู่ทบอยู่วัดชนแดนเนี่ยเรียกง่ายๆหรือวัด พระพุทธบาท นะครับ ถ้าไปด้านหน้าจะมองไม่เห็นนะเพราะแดดมันจะย้อนท่านผู้ชม จะย้อนอันนี้เป็นกุฏิท่านนะ ที่เห็นเนี่ย ท่านที่เห็นก็คือเป็นกุฏิท่านที่อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเป็นกุฏิหลวงปู่ทบที่ท่านอยู่ สมัยท่านอยู่นะครับ นะเรากำลังดูติดตามรอยท่านอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นศาลา กุฏิของท่านนะครับที่เป็นไม้เก่าแก่อยู่นะจะมีร่องรอยและเป็นหลักฐานอยู่ มีเพลง บรรเลงเข้าบรรยากาศให้ด้วยนะ นี่ก็คือในด้านของสายเหนียวเลยหลวงปู่ทบชนแดนท่านผู้ชมเห็นไหมเขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะสายเหนียวเป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับสายเดียวกับหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานท่านผู้ชม